ลิเวียออฟซิสอ่อนแรกแย้ม ถ้าจะบานพรุ่งนี้นะคะสามดอกนี่สวยงามมากๆส่วนอันนี้ก็คือถุงทองนะคะถังทองถังทองไม่ถุงทองชื่อหมาถังทองก็กำลังตูมนะคะหลังจากที่เธอหยุดเงียบสนิทแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นยามาโตะนะคะ ยามาโตะ ก็ เตรียมออกดอกซึ่งดีใจมากเพราะเขาไม่ได้ออกดอกนานมาก อันนี้คือโบลิเวีย <laughs> อันนี้จะขำมากเลยค่ะ ดอกเนี่ยตูมนานมากแล้วแต่ไม่ยอมมาสักทีนึงและเป็นหัวหน่อที่เราเอามาชำใหม่หลังจากที่เด็ดจากต้นใหญ่ออกไปแล้ว ก็รอน่าจะบานสายๆนี้แล้วนะคะ เอ่อ เอ่อ โบลิเวียออปชินเนี่ย จะสวยมากแต่ดอกไม่ทน นะคะก็ได้ออกดอกมาประมาณสี่ห้าดอกนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นสับปะรดแคะนะคะ แล้วก็ ของที่ซื่อสัตย์ที่สุดคือบันเดียนัมออกดอกตลอดปีเลยนะคะออกดอกตลอดออกดอกตลอด นี่คือสีแดงอันนี้คือสีแดง แดงเข้ม อันนี้สีขาวอมชมพู นี่ต้นดินสอก็ออกดอกอีกแล้วนะคะครั้งที่แล้วเขาบานไม่เห็นเขา แต่เป็นดอกไม้ดอกดินสอที่หอมมากเหมือนน้ำหอมชื่นใจจริงๆค่ะ นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ พวกนี้ก็คือ แมนชูแมนยิมโน ยิมโน ดอกจะบานตลอดส่วนนี้ก็เป็นขนนก มาริเวียสวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นยิมโน ก็ออกดอกตลอด ส่วนหัวสีเนี่ยวันนี้จะต้องมีการ ถ้าออกไปซื้อดินก็จะมีการแยก แยกกระถางได้แล้วเพราะเขาโตมากนะคะ เขาโตมาก อันนี้ก็ รอดอกอยู่ ค่ะอันนี้ก็ ดอกกำลังตูมตูมตูมอันนี้ก็เป็น เอ่อ น่าจะปูน โบลิเวียเหมือนกันนะคะ ก็รอให้บานแล้วจะถ่ายทำอีกทีนะคะนี้ กับ เฟอร์โร เล็บเกี่ยว ออกดอกสีขาวออกดอกสีขาว และแมนชูแมนก็ออกดอกสีชมพูนะคะ เดี๋ยวรอ โบลิเวีย ออฟซิส อีกหน่อย นะคะก็ อันนี้ก็จะสีชมพูโทนชมพู เฟอร์โรก็จะออกดอกแบบนะคะ สีขาว วสะอาด ชมพูชมพู เต่งเตรียมใกล้จะบานแล้วนะคะ โบลิเวียออฟซิส แล้วก็ถังทองนะคะ ก็เต่งเต็มที่เลย ดิฉันก็หลงรักมากก็เรียนมาดูว่าจะออกดอกตอนไหน ช่วงบ่ายสามโมงก็จะบานกันเต็มเห็นไหมคะ สีโทนขาว สวยมากเลย เมื่อเมื่อตอนบ่ายโมงยังไม่บานเต็ม วันนี้บานเต็มนะคะ ส่วนอันนี้หกนะคะ อ่า แล้วอันนี้ก็ เป็นสีชมพู แมนชู สีชมพู สีขาว สีขาว อันนี้ก็ใกล้บานเต็มที น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วนะ หรือก็สี่โมงเย็นเนี่ย ประมาณนั้นนะคะ ถังทองเหมือนกันนะคะ เต่งพร้อมที่จะบานมาก สวยจริง เช้าที่รอคอย มาแล้วนะคะ ใกล้บานละ โอลิเวีย ชินอฟ เธอถ้าบานเต็มๆนะเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะบาน สักสายหน่อยนะคะ ก็จะบานนะคะ ก็ถ่ายไว้ก่อนนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจ นี่เช้าเลยนะคะ หกโมงสิบนาทีเอง ของวันที่สิบหกมิถุนาค่ะ ตอนนี้ เจ็ดโมง ห้านาทีนะคะ เธอบานแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดิฉันปลื้มใจมากเลย ดิฉันซื้อมาต้นนี้ห้าสิบบาท แล้วก็เลี้ยงกันมานะคะ ก็ออกดอกครั้งแรกก็ดีใจมากๆ ดอกเขาสวยงาม เขามีก้านยาวมาก แต่เขาจะไม่ทนเท่ากับพวก เอ่อบันเยนัมนะคะ บันเยนัมนี่จะบาน สามสี่ วันเลย อันนี้ เดี๋ยวสักหน่อยบานเต็มที่พอแดดจัดเขาก็จะหุบ จะบานแค่สองวันเองนะคะ สวยงามจริงๆ สิ่งที่เป็นความสุขของเราก็ พวกดอกไม้ใบหญ้าเนี่ยนะคะ ที่เราเลี้ยงแล้วมีดอกให้เราชื่นชมนะคะ ขอบคุณมากสวยจริงๆจ้า งามมากๆเลยนะคะ ดู อันนี้เอาออกมาถ่ายข้างนอก สวยจริงๆ วันนี้ฝนตกด้วย แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะบานตั้งแต่เช้านะคะ คิดว่าเมื่อวานมีแดดเขาจะบาน แต่เขาก็ไม่บาน อันนี้ก็บานเต็มที่ มันสวยจริงๆนะคะ ใครเลี้ยงแคนตัสแล้วออกดอกให้ชื่นชมอย่างนี้ ทุกคนหลงไปแล้วค่ะ <laughs> แพตตี้หลงเขาจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสีเหลืองนะคะ กำลังตูมเต็มที่ เช้านี้ ยามฝนพรำๆกับดอกไม้บานบูริเวียออฟซิสนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านจะชื่นใจ ดิฉันแพตตี้นะคะ ชื่อที่ลงใน YouTube ก็ปลูกแล้วจะมีความสุขมากเลยนะคะ เราเราได้เข้ามาหนึ่งต้น ไปซื้อที่ตลาดแถวบางบัวทองอะค่ะ หนึ่งต้นห้าสิบบาท ก็เลี้ยงเข้ามาไม่ถึงปีนะคะ เขาให้ดอกมาสองครั้งแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะ โบลิเวียออฟซีส ที่ชอบมากสวยที่สุดในโลกเลยลูก